ความเหลื่อมล้ำทางสังคมของวิถีชีวิตคนพิการที่มีข้อจำกัดในการดำรงชีวิตแตกต่างจากประชาชนส่วนใหญ่ทำให้มีกลุ่มคนรุ่นใหม่จิตอาสาเล็งเห็นถึงปัญหาสิทธิคนพิการในปัจจุบันเริ่มลดน้อยลงจึงร่วมมือกับสมาคมมูลนิธิพัฒนาศักยภาพคนพิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการให้ดียิ่งขึ้น
ผมว่าเขาเป็นคนที่ ถึงแขนขาเขาไม่มีแต่หัวใจเขาเป็นคนที่หัวใจแข็งแกร่งมากเลยนะ ประมาณว่า เขาไม่มีแขนไม่มีขาแต่เขาพยายามทำให้เหมือนคนปกติทั่วไปอย่างเราอ่ะเขาก็เป็นคนสุดยอดคนหนึ่ง
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมร่วมเรียนรู้สู่การเปลี่ยนแปลงได้สร้างแรงผลักดันสร้างกำลังใจให้คนที่พิการรู้สึกไม่ด้อยค่ากว่าบุคคลทั่วไปที่จะต้องได้รับการเติมเต็มหรือการส่งเสริมการพัฒนาเพื่อคนที่ผิดปกติทางด้านร่างกายให้สามารถดำรงชีวิตอยู่บนพื้นฐานของสังคมอย่างเป็นปกติ
ค่ะก็คือโดยส่วนตัวแล้วตาลมีพ่อที่เป็นคนนั่งวีลแชร์เหมือนกัน ก็ดูแลพ่อตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็ในการเข้ากิจกรรมครั้งนี้ก็ทำให้เราเข้าใจถึงความรู้สึกของคนที่เขาบางคนพิการมาโดยกำเนิด บางคนพิการโดยอุบัติเหตุ หรือว่าบางคนก็เกิดจากสุขภาพร่างกายอย่างเงี้ยทำให้เราเข้าใจถึงจิตใจเขามากขึ้น เหมือนเข้าใจใจเขาเข้าใจใจเรามากขึ้น แล้วก็เวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ในส่วนของเราเองก็คือทำให้เรามองคนอื่นว่าไม่ได้มีความแตกต่างกัน ถึงแม้ว่าเขาจะพิการทางด้านร่างกาย แต่ว่าจิตใจของเขาอ่ะก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเรา ก็ทำให้เราแบบมองคนทุกคนเท่าเทียมกันมากขึ้น
การเข้ามาช่วยเหลือคนพิการเมื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์เยาวชนจึงตระหนักถึงความสำคัญการมีสิทธิเท่าเทียมกับคนทั่วไปโดยส่วนใหญ่คนพิการได้รับสิทธิประโยชน์น้อยกว่าสิ่งที่ควรจะรับจากปัญหาเหล่านี้ต้องเริ่มจากคนรุ่นใหม่ที่สามารถปรับเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อคนพิการให้เกิดความเปลี่ยนแปลงต่อไป
ชีวิตคนพิการเนี่ยเรามอง2ประเด็นใหญ่ ประเด็นเรื่องของตัวคนพิการกับสภาพแวดล้อมหรือว่าอุปสรรคที่มันอยู่รอบๆตัวคนพิการเราต้องการจะให้น้องๆเนี่ย ทราบเข้าใจถึงอุปสรรคที่จำเป็นและสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาตัวคนพิการ ไม่ว่าจะเป็น กายภาพแวดล้อมนะครับห้องน้ำทางลาดเพราะนั้นน้องๆนักศึกษาที่อยู่ในกรุงเทพที่เป็นต้นแบบกลุ่มคนเหล่านี้จะเป็นเรียกว่าต้นกล้าอีกหน่อยเขาจะต้องไปเจริญเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ถ้าเปรียบถึงต้นไม้นะครับก็น่าจะต้อง ผลิดอกออกผลครับมีผลผลิตที่ดีมีความเข้าใจในทุกกลุ่มคนในสังคมก็จะช่วยงานเหล่านี้ได้
หากผู้พิการเหล่านี้ขาดการเหลียวแลจากคนในครอบครัวรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวิถีชีวิตคนพิการในสังคมที่ส่วนหนึ่งยังคงโดนเอารัดเอาเปรียบโดนดูหมิ่นไม่ได้รับโอกาสและความช่วยเหลือความหวังของการต่อสู้ชีวิตของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันคงต้องหมดสิ้นลง
ครับเราก็